ทางด้านของอำนาจเจริญค่ะเพิ่นจัดกิจกรรม Kick Off โครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งทางนี้มีผลผู้คนฮักกันนะคะเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะ นายชนะชัชวาลวงศ์นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญค่ะได้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม Kick Off ค่ะโครงการหนึ่งหมู่บ้าน หนึ่งทางนี้มีผลผู้คนฮักกันนะคะเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะเนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองวาระครบรอบหนึ่งร้อยปีนะคะวันประสูติหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกณแปลงโคกหนองนาโมเดลของนางสง่า ท่านที่มานะคะอยู่ที่หมู่ที่สองตำบลหนองสามสีอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญค่ะพร้อมกันนี้นะคะเพิ่นก็ได้มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคค่ะแก่ครัวเรือนยากจนเป้าหมายนะคะจำนวนหาครัวเรือนนำกันค่ะแล้วก็มีการปลูกไม้ผลนะคะทางนี้มีผลผู้คนฮักกันนี่แหละค่ะมีการปลูกพืชผักสวนครัวและกาเพิ่นไปเยี่ยมชมแปลงโคกหนองนาโมเดลนะคะโดยมีนางจินตนาชัชวาลวงศ์ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอำนาจเจริญมีหัวหน้าส่วนราชการและก็พี่น้องประชาชนเข้าร่วมในกิจกรรมในเทื่อนี้นะคะส่วนทางด้านของนายอำเภอเสนางคณิคมค่ะนายวิชยุทธทองแป้นนะคะเพิ่นก็บอกว่ากิจกรรมนี้นะคะนายอำเภอเสนางคณิคมเพิ่นก็ได้ดำเนินการขับเคลื่อนมีการขยายผลน้อมนำเอาแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสู่การปฏิบัติค่ะการปลูกผักสวนครัวเพื่อเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารประจำปีงบประมาณพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะสู่การปฏิบัติให้เห็นผลเป็นรูปธรรมค่ะหลักการยังยื่นตามโครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งทางนี้มีผลผู้คนฮักกันเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะคะเนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองวาระครบหนึ่งร้อยปีวันประสูติหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกิจกรรมในมือนี้นะคะเพิ่นก็มีการเฉลิมพระเกียรติและการสร้างความพลังนะคะต่อเนื่องการน้อมนำเอาแนวพระราชดำรินะคะมีการปลูกพืชผักสวนครัว
ครับ ครับ
เป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยืนอย่างยืนนะคะ
ครับ
กิจกรรมนี้ก็มีอย่างที่บอกไปค่ะหัวหน้าส่วนราชการนะคะผู้นำท้องถิ่นท้องที่และก็ครัวเรือนโคกหนองนาโมเดลนะคะประชาชนตำบลหนองสามสีให้ได้มีกิจกรรมร่วมกันนะคะมีการมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคแก่ครัวเรือนยากจนหาครัวเรือนนำกันนะคะโดยชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอำนาจเจริญค่ะแล้วก็มีกิจกรรมปลูกไม้ผลทั้งนี้มีผลผู้คนฮักกันค่ะเป็นกิจกรรมปลูกพืชผักสวนครัว
ครับ
ปลูกพืชสมุนไพรนะคะ และก็มีการเยี่ยมชมแปลงนาโคกหนองนาโมเดลของนางสง่าท่านทิมานะคะ ซึ่งต้องบอกว่านางสง่าท่านทิมานี่เพิ่นเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จนะคะในการทำโคกหนองนาโมเดลนะคะ
อืม ครับ
มีความมั่นคงทางอาหารมีรายได้จากการทำนา
ครับ
โคกโมเดลนี่แหละนะคะแล้วก็ที่สำคัญเราสามารถที่จะจำหน่ายผลผลิตต่างๆในแปลงนาของเราได้ กิจกรรมเทื่อนี้ค่ะ เพื่อให้พี่น้องประชาชนนะคะได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณน้อมนำเอาพระราชดำริสู่การปฏิบัตินะคะแล้วก็ที่สำคัญนี่ให้พี่น้องประชาชนมีความมั่นคงในเรื่องของอาหารนะคะมีรายจะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะมีการปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินนะคะมีความฮักความสามัคคีที่สำคัญนะคะเป็นการสร้างสวัสดิการสังคมนะคะมีการเกื้อกูลกันนะคะมีสิ่งแวดล้อมที่ดีสุขภาวะที่ดีนะคะดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองค่ะ
ครับ อืม ครับ สวนใหญ่แรงนะครับ
ค่ะเพิ่นกับปลูกหลายอย่างนำกันนะคะต้องบอกว่าปลูกทุกอย่างที่กินได้แล้วก็กินทุกอย่างที่ปลูกนำ
แม่นครับ อืม ผักสวนครัวนะครับก็สามารถเฮ็ดเป็นโคกหนองนาพร้อมทั้งสามารถ
ค่ะ
อ่า ปลูกไว้กินเองก็ได้ ขายนำก็ได้นะครับ
ขายเหลือกินก็เอาไปขายเป็นการเพิ่มรายได้นำ
แม่นครับ เพิ่มรายได้ในครัวเรือนนะครับ และก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในชุมชน วิสาหกิจชุมชนเจ้าของนำนะครับ